สวัสดีครับผม อาร์นะครับจากไทสติ๊กแมนนะครับเราจะมาสอนการวาด stickman นะครับ มีสามแบบให้วาดนะครับ มาถึงก็เร็วนะฮะ หลายคนชอบวาดเนี่ย พูดจริงนะครับหลายๆคนชอบวาดไอตัวใหญ่ๆคอๆสำหรับผู้ที่ทำไม่เป็นนะ สังเกตดีๆนะ นี่คือผมวาดแบบ แบบไม่มีคอ แบบมีคอก็ได้นะ เนี่ย ผมก็งงว่า มันทำให้คอยาวทำไมวะ มันยาวกว่าตัวแล้วนะ ไม่ใช่มันยาวเกินไปนะ นี่คือการพลาสติกแบบที่ผิดนะ ผิดและหลอกละกัน แล้วก็ วาดบนกระดาษ ทำเงี้ย ขาสั้นๆเงี้ย มันก็มี เออ แขนม้วนมันก็มี คอยาวโอ้โห นี่มันจะเป็นตัวบ้าอะไรวะเนี่ย เป็นตัว ตัวตัว ตัวอะไรวะ มันจะเป็นมนุษย์หรือยังไงกันนะโอ้โห ว่าซะ หลายคนชอบวาดสติ๊กตัวแบบขา ขาสั้นกว่าตัวนะฮะเนี่ย วาดเงี้ย บางทีมันก็มีเท้านะฮะส่วนมากก็มีเท้า บังคับจะเท้าไม่ได้ไม่ไม่ทำก็ได้นะไม่เป็นไร อ่ะ เนี่ยอย่างเช่นเนี้ย นี่คือ อ่ะ นี่คือค่อนข้างดีขึ้นมาหน่อยนะ การวาดสติ๊กที่ถูกต้องอ่ะคือ เนี่ย โช คือเส้นเนี้ยมันต้องไม่กระชับเกินไป แบบ ไม่ไม่ ไม่เล็กเกินไปมันต้องใหญ่มาหน่อยหน่อยฮะ นี่ฮะเด้งปิดไม่ต้องมีฮะใหญ่มาหน่อยแค่นี้ ขาต้องยาวกว่าตัวนะทุกคนขาทุกคนต้องยาวกว่าตัวนะ มีใครไหมที่ขาสั้นกว่าตัวฮะ ไม่มีนะฮะ ขาสั้นกว่าตัวก็แปลว่าพิการเอ้ยไม่ใช่ ก็ พิการไปแล้วฮะอย่างนั้น ขาสั้นกว่าตัว นะฮะ ขาสั้นกว่าตัวผมก็หาว่าพิการละโอเค ที่ที่ถูกต้องนะครับ หลายคนชอบวาดแขนม้วน มันไม่รู้ตีสายไหมหรือยังไง นี่ครับคำว่าสติ๊กถูกต้องนะฮะ ไม่เป็นแต่ไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะเนี่ยตรงเนี้ยไม่ต้องใส่นะฮะไม่จำเป็นนะฮะ ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ มันไม่จำเป็นนะเรื่องมือนะไม่จำเป็น นะครับถ้าใครอยากใส่ก็ใส่ไป นะครับไม่มีใครว่า คอ อ่าเรื่องคอ ก็หลายๆคนก็ ชอบวาด อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้นะชอบวาด อืมชอบวาดคอเป็นแบบคอยาวมาเชีย นะยังไม่ถูกต้องนะฮะ อย่าหัวใหญ่ไปนะ ประมาณนี้ นะนี่คือวาดแบบลายโท กับ นัคเคิล นะฮะส่วน รับโทก็ ก็เหมือนเป็นอะไรอะ เช่นนี้ รับโทส่วนมากก็ต้องมีไม้ปากกานะฮะ สำหรับลายโทที่ รับโทก็ต้องใจเย็นในการวาดเลยนะฮะแต่สำหรับที่เมาส์ธรรมดา ใจเย็นนะฮะ นี่ฮะอย่างผมก็ยังใจเย็นเลยแต่บางทีก็ใจร้อนไป นะฮะรีบทำสดๆร้อนๆโอ้มั่วเลยไหม เรื่องหัวไม่จำเป็นก็ต้องใช้ ใช้ไอ้นี่ก็ได้ไม่จำเป็นนะฮะ ใช้นี่ก็ได้ เสร็จแล้ว pencil pencil เป็นไง ลองดูฮะ ซึ่งสเกลก็แล้วแต่ นะครับ smooth ก็ต้องปรับเช่นกันนะถ้าไม่มีก็ อย่างเงี้ย สมมติเราปรับถึงหกสิบอยู่แล้วก็ ซึ่ง ถ้าใครปรับ smooth ไม่เป็นเป็นเงี้ย ซึ่งปลายตัวดินสอ วาดยากที่สุดในชีวิตผมแล้ว สมมติประมาณสามสิบพอแล้วฮะเพราะผมไม่ชอบวาดด้วย pencil stroke นั่นเอง ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ เวลาผมวาดดินสอผมต้องร้องเพลงนี้เลย ใจ สูงหรือเปล่าไม่อยาก เพื่อเป็นทรมานจิตใจกู กว่าจะวาดได้ก็ทีหนึ่งนะ ต้องใช้ไอ้นี่ด้วย ก็ มันเป็นลายนะ มันก็เป็นเส้นๆเหมือนกันนะสังเกตกดนี้ปุ๊บ ไอ้สองตัวนี้ เป็นเป็นมันแบบเส้นๆแต่นี้ไม่ใช่นะ คืออันนี้เหมือนเหมือนทาสีเรียบร้อยอ่ะมันเป็นสีทาสี หรืออันนี้มันก็ลายมาจากดินสอกันแต่แต่อันนี้เหมือนก็ในความจริงนะอันนี้ เป็นสี อ่ะ มันเป็นแปรงแปรงสีนะฮะแต่อันนี้ก็จะเป็นดินสอที่ใช้ไม้บรรทัดขีดนะฮะ หรือไม่ก็อะไรทาบนะฮะ อันนี้หรือดินสอเปล่าๆเลยฮะ ไม่ไม่ใช่อะไรขีดนะตอนเนี้ย คือ ใครวาด ส่วนของสติ๊กก็ต้องมี นี่ฮะ ส่วนนี้ หัว นะรวมกันเป็น เออสำหรับอย่างเงี้ย ซึ่งในสไตล์ของแต่ละคนจะหัวใหญ่หัวเล็กหัวเล็กได้นะ ก็บอกเลยแล้วกันนะสไตล์นะคะไม่ได้ทำมั่วๆนะ ทำเละๆไม่ได้นะครับ ขางอ นี่คือ อ่ะ แต่ไอคน โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ วาดสติ๊กไปที่ผิดนะแล้วผมวาดให้ เนี่ย ผมจะวาดตัดเป็นห้าสิบมันก็ไม่ได้ปรับสมูทที่อะไรเลย นะครับเป็นเงี้ย บางคนมันไม่รู้ไง ปรับสมมติแล้วก็ไม่ได้ดูอะไรเลยมันเป็นเงี้ย อันนี้ก็พอว่าได้มันก็เหมือนคนนะนะ นะฮะอย่าปรับ smooth เกินนะครับสำหรับสติ๊กทั่วไป นะครับ ถ้าปรับเกินเนี่ยขอแนะนำให้ปรับสามสิบก่อนนะ แต่ผมส่วนมากชอบใช้เงี้ย ศูนย์เลยอ่ะ โอ้ วาดได้มันก็เจ๋งละ ปรับซะศูนย์ แล้วคิดว่าผมวาดได้ไหมได้นะแต่ยาก <laughs> สำหรับบางคอมเมนต์ที่อาจจะคอมเมนต์อย่างเงี้ย หายมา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  ชกมั่ง ชกมั่งไอ้ นี่ทำไมทำไมจะชกต่อยก็ถีบมั่งอะนี่ ถีบพัว เออ นี่คือสามนะ การวาดที่ผิดแบบว่า มันมีหลายแบบนะ ก็บอกไปกี่ครั้งแล้ววะ เห็นเราบอกสามตัวนะคะที่คือวิธีวาดที่ถูกต้องนะ แบบ แต่ละคน ผมมันแบบสไตล์แบบเนี่ย สไตล์ผมนะสไตล์โท และถ้าเกิดขี้เกียจใช้ลายโทนะ ก็ใช้แบบแทนนะฮะ อย่างจะเป็นเป็นซี่โทนะไม่ชอบ เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ยโอ้ ขอที่เก้าเก้านาทีสามสามวิ คัดแป๊บ คัด งานแล้วก็ไม่มีอะไรทำก็เลยมาสอนเล่นๆไปนะฮะการวาดสติ๊ก นะฮะ เราวาดตัวอย่างให้ดูเลย ตัวอย่างว่าตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างเช่นหัว แบบนี้ไม่น่านะ การวาดหัวที่ผิดนะ สำหรับสติ๊กนะฮะ ก็คือ วาดด้วยมือเปล่าเลย ยังไม่ใช่อะไรนะฮะ มันก็ยากวิธีถ้าใครทำได้ก็ทำไปเถอะครับเราไม่ว่ากันนะแต่ การวาดเนี่ย หัวไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ ยังไม่ใช่นะฮะนี่เรากากบาทไปตรงเนี้ยมันเลยไปอย่างเงี้ย มันเลยอย่างเงี้ย เอาไว้ทำอะไรอะฮะ ไว้แทงปลาไหลเลยฮะ นะการวาดหัวที่ถูกต้องต้องวาดอย่างเงี้ยโอ้ย เนี่ยโค้งงออย่างเงี้ย พอเสร็จก็ใส่นี้อันนี้จะ ถึงจะถูกนะฮะแต่ใช้นานฮะแนะนำ กดจบเลย นะง่ายๆ หรือไม่ก็ หัวไม่ได้ต้องวงรีนะฮะ เนี่ยบางทีผมมันกะไม่ได้ไงวาดเนี้ย ให้กดชิป กดเมาส์และลาก ได้เนี่ยหัวใหญ่ อืม นี่นะ เคยเห็นบางคนนะชอบทำหัวใหญ่เนี่ย จริงๆนะฮะ หัวโขกพวกไม่ได้สู้กันที โขกได้อย่างเดียว โอเค อ่าเราไม่มีอะไรทำแล้วนะฮะ มีอะไรอีกว่า เอ๊ะ อ๋อ สีตัวละคร อ๋อ อ๋อลืมบอกไปบางอย่าง อ่ะอันนี้ก็เป็นลายพิเศษนะฮะสำหรับบัตรอย่างเดียวเท่านั้นนะของพิเศษนะก็คือ นี่ฮะปึ๊บ อุ้ยเชีย เชียละ ของพิเศษสำหรับบัตรอย่างเดียวเท่านั้นนะก็คือเนี่ย ทำไมนะ ใช้กับลายโทไม่ได้เพราะ ลิงมาเทอร์โทก็คือทำให้ลายมันติดกัน อย่างเช่นดูฮะดูให้ดีๆอันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ ไม่มีนะ ก็คืออันนี้คือ ลายโท ไอ้ที่สีฟ้าๆคือลายโทนะฮะ ก็เป็นเส้นตรงก็จากดินสอนะ เนี่ย ไอ้สีดำๆคือรับโท ไอ้สีดำที่เราก็ใช้เหมือนลงสีอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนวาดดินสอแล้วมึงลงสีข้างในอ่ะแต่ลืม แต่ เราบางคนก็ลงสีไปเลยไม่ได้วาดดินสอไว้นะฮะสำหรับตัวละครบางตัวเป็นแบบนี้ นะฮะ ไม่ผิดแปลกอะไรนะฮะ ไม่ผิดมนุษย์มนานะฮะโอเค การวาดฮ่าไม่มีละ ไม่มีอะไรอืม อืม อืมขอจบท้ายด้วย ปืนนะฮะ ยิงสามตัวนี้ก่อนนะ Disassemble มีคลิป symbol one คือ จบท้ายด้วยปืนน่ะ วันนี้จะลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไม่ไม่เปรี้ยว อุ้ย เปรี้ยว